ส่งพัสดุผ่านแอป Easy Post Service ง่ายๆ ฉบับอัปเดต ขั้นตอนแรกให้คุณดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Easy Post Service ซึ่งรองรับทั้งระบบ Android และ iOS โหลดเสร็จแล้วติดตั้งแอปให้เรียบร้อยค่ะ ติดตั้งเสร็จปุ๊บ จะเด้งมาหน้าแรกของแอปทันที ให้เลือกที่ลงทะเบียน กรอกเบอร์โทรศัพท์ พร้อมกดที่ปุ่มรับรหัส OTP ใส่รหัสที่ได้จาก SMS ถัดมาให้ตั้งรหัสผ่านสำหรับเข้าสู่ระบบ ติ๊กยอมรับเงื่อนไขและกดปุ่มลงทะเบียน ส่วนวิธีเข้าสู่ระบบ เพียงแค่ใส่เบอร์โทรศัพท์กับรหัสผ่านที่คุณลงทะเบียนไว้ จากนั้นติ๊กยอมรับเงื่อนไขและกดปุ่มเข้าสู่ระบบได้เลย คุณจะต้องยืนยันตัวตนโดยเลือกที่ปุ่ม Verify ในหน้าหลักของแอป จากนั้นกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน อย่าลืมแนบรูปบัตรประชาชนด้วยนะคะ หลังกดส่งข้อมูลแล้ว ระบบจะใช้เวลาตรวจสอบไม่เกิน 30 นาที จึงจะส่งผลการยืนยันไปที่อีเมลของคุณ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย คุณสามารถสมัครบัญชี COD ได้ทันที โดยกดที่ปุ่มสมัครบัญชี COD ในหน้าหลักของแอป ให้คุณกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน พร้อมแนบรูปบัตรประชาชน และหน้าสมุดบัญชีธนาคารที่ชื่อตรงกันเท่านั้นลงไป จากนั้นกดยืนยันข้อมูล และสามารถใช้บริการ COD ได้เลยค่ะ เลือกที่เมนู โปรไฟล์ และเลือกที่อยู่ตามบัญชี กรอกชื่อเบอร์โทรศัพท์และที่อยู่ของคุณให้ถูกต้อง จากนั้นกดยืนยัน ซึ่งจะสามารถใช้ที่อยู่ตรงนี้เป็นที่อยู่ตั้งต้นได้ค่ะ ก่อนที่จะทำการส่งพัสดุได้นั้น คุณจะต้องเติมเงินเข้าสู่ระบบก่อน โดยไปที่เมนู โปรไฟล์ กดที่ปุ่ม เติมเงิน จากนั้นเลือกหรือระบุจำนวนเงินที่ต้องการได้เลย ไม่มีขั้นต่ำ กดปุ่มยืนยันเติมเงิน ระบบจะแสดง QR Code ให้คุณสแกนชำระเงิน หลังชำระแล้ว ยอดเงินก็จะแสดงในระบบทันทีค่ะ สำหรับการส่งพัสดุมีขั้นตอนดังนี้คือ เลือกที่เมนูส่งพัสดุ ในส่วนของพัสดุทั่วไป ให้เลือกที่แถบส่งพัสดุอีกครั้ง แถบแรกให้คุณเริ่มจากระบุที่อยู่ที่จะให้คูเรียเข้ารับพัสดุ โดยสามารถเลือกเป็นที่อยู่ตามบัญชีที่คุณตั้งค่าไว้ก่อนหน้านี้ หรือจะเลือกเป็นที่อยู่ตามข้อมูลผู้ส่งก็ได้ค่ะ ส่วนที่ 2 ระบุข้อมูลผู้ส่ง สามารถเข้าไปสร้างรายการใหม่ได้ ซึ่งหลังกดบันทึกแล้ว ข้อมูลจะถูกรวมอยู่ในสมุดที่อยู่นั่นเอง แถบที่ 3 ระบุข้อมูลผู้รับ ให้คุณกรอกรายละเอียดผู้รับพัสดุ จากนั้นเลือกประเภทพัสดุ ใส่ขนาดและน้ำหนักพัสดุให้เรียบร้อย กดบันทึก คุณยังสามารถเลือกบริการเสริมสปีด หรือประกันพัสดุได้ด้วยนะคะ ระบุยอด COD ถ้ามี และเลือกบริการขนส่งที่คุณต้องการได้เลย ระบบจะแสดงยอดชำระทันที กดบันทึกอีกครั้ง พร้อมติ๊กยืนยันเงื่อนไข หากตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว กดที่ยืนยันชำระเงินได้เลยค่ะ กดที่ปุ่มพิมพ์ใบปะหน้า ที่สำคัญอย่าลืมเปิดบลูทูธเพื่อเชื่อมต่อกับเครื่องปริ้นพกพาด้วยนะคะ กดพิมพ์ใบปะหน้า เพียงเท่านี้แหละค่ะ เราก็จะได้ใบปะหน้าออกมาแปะพัสดุแล้วสำหรับการเรียกรถเข้ารับพัสดุนี้ เฉพาะขนส่ง Flash Express เท่านั้น ให้เลือกที่เมนู ส่งพัสดุ เลือกเรียกรถเข้ารับ กดปุ่มเรียกรถมุมขวาบนอีกครั้ง แล้วจึงเลือกรายการที่ขึ้นแสดงค่ะ ตรวจสอบรายละเอียด กดยืนยัน แค่นี้คูเรียก็จะเข้ารับพัสดุถึงบ้านคุณแล้ว โดยคุณสามารถดูชื่อและเบอร์โทรพนักงานเข้ารับได้อีกด้วย ในหน้าหลักของแอป เลือกเมนู รายการพัสดุ ในหน้านี้คุณสามารถตรวจสอบสถานะพัสดุทุกชิ้นได้ รวมทั้งดูรายละเอียด ดาวน์โหลด พิมพ์ใบปะหน้า หรือยกเลิกพัสดุสำหรับการส่งพัสดุด่วนนั้น จะเหมาะกับผู้ส่งที่ไม่สะดวกวัดหรือชั่งน้ำหนักพัสดุค่ะ โดยระบบจะทำการล็อกเงินไว้จำนวน 25 บาทต่อชิ้น หลังจากคูเรียมารับของ ทำการวัดใหม่และคิดราคาจริงแล้ว จึงจะทำการเก็บเพิ่มหรือคืนค่าส่วนต่างเข้าในระบบนั่นเองค่ะ ขนส่งที่คุณสามารถเลือกได้คือ Flash Express และบริการส่ง EMS จากไปรษณีย์ไทย วิธีใช้งานเพียงแค่เลือกเมนูส่งพัสดุ ในส่วนของแถบพัสดุด่วน ให้คุณเลือกขนส่งที่ต้องการ ระบุที่อยู่ที่จะให้คูเรียเข้ารับพัสดุ ระบุข้อมูลผู้ส่ง และข้อมูลผู้รับ ส่วนของข้อมูลพัสดุไม่จำเป็นต้องระบุ สุดท้ายคือส่วนของบริการเสริม คุณสามารถใส่รายละเอียดได้เลยค่ะ กดพิมพ์เพื่อปริ้นใบปะหน้าออกมาแปะพัสดุของคุณ จากนั้นกดเรียกรถเข้ารับมุมขวาบน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สามารถตรวจสอบพัสดุได้ที่เมนู รายการพัสดุ และเลือกแถบส่งพัสดุด่วนนะคะ และทั้งหมดนี้คือวิธีส่งพัสดุง่ายๆ ด้วยแอป Easy Post Service อยากให้ชีวิต Easy ต้องเลือกเรานะคะ